เมื่อฉันอยากซื้อเหรียญนี้ช่วง Presale blockdag ฉันก็จัดเลย กดที่ Buy Connect กระเป๋าตังค์ของฉัน MetaMask ก็กด Connect ชึบแล้วก็กลับมาที่หน้าเว็บเดิม จากนั้นฉันก็ซื้อเพิ่มด้วย BNB ของฉันเองใส่จำนวนเข้าไป 0 จุด ฉันมีตังค์น้อย ฉันจึงใส่แค่นี้โอ้โหไม่เอา ไม่เอา แค่นี้พอจำนวนนี้คือจำนวนเหรียญ BNB ส่วนไอ้570นี่คือจำนวนเหรียญ blockdag
ถึงนู่นอ่ะยังไม่ดับเลย
เราก็กดเลยครับ Buy Coin กดซื้อจริงเลย ผมซื้อจริงๆ ผมไม่ได้ planning เขา MetaMask อีกแล้ว โอเค กดไป ดึง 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 แล้วก็รอแล้วก็ทำการกด confirm โดยเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อย น้อยมาก หนึ่งครั้ง
ไปเทสตลาดอะ ต้องขอฟ้าไปใช่ไหมถึงจะได้ตังค์
ไหน
เนี่ยเกสชอบนั่งแล้วก็มองอย่างเงี้ยที่รักเนี่ยเกสชอบนั่งแล้วเอื้อมมองเงี้ยให้ป้าพาไปนะเที่ยว
เพิ่มมาอีกทีหนึ่ง
แม่ทองคำว่า
ป้าไป
ถ้าแบตเต็มเนี้ยคือรถมันแรงอยู่นะ
แม่จ๋า แม่จ๋าค่ะแม่
นะ
แม่จ๋าตัดตรงนี้
บึ้น บึ้น บึ้น
อ่ะ แม่ ด้วย